ยิ่งกว่านี้อีกตั้งเยอะ
เอายังตากล้องพร้อมยัง
อ้าวเริ่มลุยเลยครับ
เจ๊อย่าไซมากเดินลงน้ำไปนะดูในกล้อง
ชั่วโมงบินต้องมีเยอะด้วยบินในน้ำใช่ไหม
ประดิษฐ์อันนี้จัง
เมื่อกี้ผมปั๊มมาแล้วนะทีแรกนะทีแรกมัน
กัดเลย แต่ไม่ดีแม่งเอาม้วนเลย
บินได้แล้วครับ เลยที่ชุดออโต้ค่ะที่จะบอกให้รู้ส่งเครื่องบินแล้วก็เอาไปเลย พับไปที่ไหนมาที่นี่
ใส่ตังค์นี่เปล่าใส่ตังค์นี่เปล่า
ขึ้นฟ้าเลยมันจะเม
หมดแล้วตอนหมดแล้ว ตอนหมด
เวลาเล่นเรือ ถ้ามันจบ จบเลยนะ
ไม่ใคร มันไม่คุ้มมัน
ไม่เจอ
เขาดำหามา
ว่าหายไปไหนเรา
พ่อกำลังจะขึ้นแล้ว
ตอนนั้นอ่ะไม่น่าหาเจอนะที่
ไอ้
ต้นตาล
ไอ้หางเสือมันอะ รู้ป่ะ หางเสือเนี่ย เวลามันเร่งเร็วแล้วมันถีบอะ
ไอ้ยา ประหลัดน้ำประหลัดน้ำเอ้ยพัดอ่ะ โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แบตหมด
พ่อหงายหลัง
กลับได้กลับได้ ดับไหม
แบตอ่อน